สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ก็มารีวิวคลิปยาวให้ได้ชมเช่นเคยนะคะเผื่อใครกำลังตามหาในส่วนของกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดาอยู่อยากได้ปีใหม่ไม่น้อยนะคะบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดค่ะกับเจ้า Toyota Revo Smart Cab สองจุดสี่ Entry Pre-Runner นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์ สี่หมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะ ค่าตัวนะคะอยู่ที่ ห้าแสนกับ เก้าพัน ฟรีดาวจะเต็มผ่อนหลักพันเท่านั้นนะคะหากใครสนใจคันนี้อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะพี่ๆหากใครสนใจรีบติดต่อหาน้องบีนได้เลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้าเลย เอามารีวิวให้ชมกันก่อนนะคะมาพร้อมกับบอดี้ตัวรถสีเทาดำแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องบีจะพามาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าวันนี้นะ มาค่ะพี่ๆค่ะดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนคันนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะพี่ๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบนะพี่ๆเนาะฝาครอบเครื่องสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ น็อตเดิมไม่มีขยับค่ะพี่ๆค่ะแต้มสีเดิมอาร์คเดิมทุกจุดนะคะ เครื่องไม่ผ่าค่ะพี่ๆค่ะแก้มซ้ายแก้มขวาคือรูกลมคมชัดไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะคะสภาพคานหน้าก็คือสภาพสวยๆเลยค่ะพี่รูกลมคมชัดทุกจุดนะคะอาร์คใดๆนะคะพี่ๆค่ะ คือของเดิมทุกจุดเลยอ่ะแผ่นเพจแท้เดิมคลัสซีไม่เว้านะคะใครสนใจบอกเลยสภาพสวยมากแผงกันความร้อนสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ น็อตนะคะในส่วนของน็อตฝากระโปรงก็เฉดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะพี่ไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงมานะคะ อ่ะ เอาละค่ะมาดูในส่วนของ detail ตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะพี่พี่ค่ะ ในส่วนของ detail ตัวรถนะกระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมเลยค่ะพี่ๆนะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime เรียบร้อยนะคะ ตัว body รถก็อย่างที่น้องมินบอกเป็นสีเทาดำเนาะโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆเลยกระจังด้านหน้านะคะ ช่องระบายลมต่างๆ คือสวยนะคะ ดีไซน์มาสวยมาก จะออกสีเทาๆหน่อยๆนะพี่ๆเนาะไม่มีรอยแตกร้าวให้เห็นเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อค่ะพี่ๆค่ะนี่แต่งซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยด้วยกันนะคะ สภาพสวยๆ ไม่มีตำหนิให้เห็นเลย ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยทั้งสี่เส้นนะคะ ล้อแม็กแท้เดิมโตโยต้าสีเทาดำนะคะ ขอบ สิบเจ็ด มีมาให้เรียบร้อยคันนี้จะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง เนาะใช้งานได้เลยยาวๆค่ะ ซุ้มล้อคลิปล็อกต่างๆ สภาพสวยนะคะพี่ๆขาตัวนงตัวน็อตเนาะโช้คอะไรก็คือใช้งานได้ปกติเลยในส่วนของตัวรถจะ warranty โครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำค่ะพี่ๆค่ะผ่านการตรวจรถจากบริษัททิเชอร์ บริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีเนาะตรวจให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด มีใบ cer รับรองผลการตรวจเรียบร้อยนะคะอ่ามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อนะคะ กระจกมองข้าง ดีไซน์เป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยเลยค่ะพี่ด้านข้างตัวรถเนาะมีตัวอักษรนูนเป็นสัญลักษณ์ไฮลักซ์นะคะ บันไดข้างมีมาให้ทั้งสองฝั่งเรียบร้อย ติดคิ้วกันสาดให้แล้วทุกบานนะคะ มือจับโครเมียมค่ะพี่ๆค่ะ กระจกแท้เดิมนะ สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกคือยังอยู่นะคะ ดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างคันนี้จะเป็นในส่วนของกระบะแคปเนาะในส่วนของตัวแคปก็จะเปิดได้ เก้าสิบ องศานะคะ นี่สัญลักษณ์มอกยังอยู่เลย แคปเปิดได้ เก้าสิบ องศาสภาพแผงประตูสวยๆเลย ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ มีลำโพงมาให้ มีช่องใส่ขวดน้ำมาให้นะคะ ตัวนงตัวน็อตคือเดิมๆทุกจุด ดูได้เลยนะพี่ๆนะ นี่ตอนหลังก็คือเบาะยังสภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ รอยขีดข่วนอะไรให้เห็นเลยนะ การเดินด้ายตะเข็บคือยังสวยๆเนียบๆอยู่เลยค่ะพี่ถือว่าให้มากว้างนะคะ ห้องโดยสารไม่มีคับแคบเลยผ้ายางมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าเนาะเดินด้ายตะเข็บสีขาวนะพี่ๆนะราคารุ่นๆไม่มีค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะอ่ะดูในส่วนของอาร์คนิดหนึ่ง อาแผงประตูสภาพสวยๆเลยค่ะพี่รูกลมคมเรียงตัวสวยงามกลมคมชัดนะคะ นี่แผงนะคะ ขอบยงขอบยางสภาพสวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย ในส่วนของคอนโทรลด้านหน้าค่ะ ดีไซน์สีดำนะคะ ตัดสลับสีเทา คันนี้นะพี่ๆนะได้พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะ ให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันสักหน่อยนะ คันนี้ไมล์แท้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ทางร้านจะ warranty ให้ทุกคันนะคะ ว่าเป็นไมล์แท้นะพี่ๆนะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทเนาะ เกียร์ manual นะคะหก speed เลยพี่แอร์ก็ปรับ manual ปรับความแรงลมได้สี่ระดับหน้าจอ touch screen เรียบร้อย เชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto อะไรได้หมดนะพี่นะ แผงบังแดดนะคะ สภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าแบบตำหนิให้เห็นเลยอะ่ะ กระจกมองหลังตัดแสงได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่จับเนาะเพราะเป็นตัวยกสูงก็จะได้ขึ้นรถลงรถง่ายๆหน่อยนะคะพี่ๆกระจกจะปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะอ่ะ ให้ดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะแผง แม็กไลโน่สภาพสวยๆเลยพี่ แทบไม่มีรอยผ่านการใช้งานมาเลยอะนะคะ ซุ้มล้อนี่คือแต่งมาให้สวยเลยนะคะ ช่วงล่างก็จะเป็น Super Flex คันนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนจากการใช้สายพาน timing นะคะ เปลี่ยนเป็นโซ่แล้วเรียบร้อย ก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้งานไม่ต้องเปลี่ยนสายพานบ่อยๆนะคะพี่ขาในส่วนของด้านหลังค่ะพี่คันนี้มีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ มือจับด้านหลังเป็นโครเมียม ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงฝาท้ายนะคะ สัญลักษณ์ Toyota Hilux Revo มีมาให้ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ดีไซน์ใหม่เป็นเลขสามเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ขากันชนท้ายมีมาให้ด้วยนะคะ สภาพสวยจริงนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ สภาพตัวรถไม่มีรอยตำหนิรอยขีดข่วนอะไรให้เห็นเลย ฝาถังน้ำมันเฉดสีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ขากระจกหลังนะคะ มาพร้อมกับละลายฝ้าได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ แคปเปิดได้เก้าสิบองศากว้างมากค่ะพี่พี่ นี่ กว้างมากๆนะคะ ดูได้เลย น่าใช้งานมากๆค่ะพี่พี่ขาเผื่อใครกำลังตามหาในส่วนของแคปยกสูงเนาะแม่แรงเครื่องมือนะคะพี่พี่ขาอุปกรณ์อะไรมีมาให้ครบนะ น็อตเดิมไม่ขยับค่ะพี่เครื่องไม่เคยผ่ารถไม่เคยชนสภาพสวยเกรด A แน่นอนนะคะ ค่าตัวเพียงแค่ห้าแสนกับ เก้าพัน เท่านั้นเองหากใครสนใจติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะพี่นะนี่รีโมทปรับหน้าจอมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ cool box นะคะ ก็จะเก็บอุณหภูมินะ อุณหภูมิก็จะเย็นกว่าในตัวรถนะคะหนึ่งระดับ ปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาให้นะคะ นี่ Power Outlet อะไรมีมาให้พร้อมเลย สวยมากนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ มัวแต่มองรถติดจองแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะฟรีดาวน์จะเต็มผ่อนหลักพันเท่านั้นนะคะ หากใครสนใจติดต่อมาเลยที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม จองมานะคะ บอกว่ามาจาก YouTube น้องบีนนะรับส่วนลดมูลค่า ห้าพัน บาทกันไปเลยค่ะ มีบริการทำสัญญาถึงบ้าน มีบริการส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ จัดให้ทุกคันดันให้ทุกเคสออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ พี่ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ หากใครมีประวัติเครดิตดีกำเงินมา หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถเอารถคันนี้ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้องบีนขอตัวลาไปก่อนเนาะคลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบีนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ หากมีคำพูดไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย